เปิดท่าสุดท้ายอ่ะยิงเขาตีมันดีก่อน
เว้ยเนี่ยแม่กูได้เลย
ยิงลากคิวห้าเขาว่ะเออ ยิงเปิดท่ายิงปล่อยมันหนีไปฮะเปิดท่าแรกจะมาช่วยอ่ะ
ฮะคาพะออนไอ้เหี้ย
เออเออ อีเหี้ยฮาโมไรตัวอีไก่หล่อจัดนี่โหดอ่ะ
ไม่ตัวอย่างว่าเก่งวะ เอาเลยเอ็นเลย
เล่นมาได้
โอ้เอ็นได้ โอ้โดนป้องยิง
มันออกแล้วมันออกมันออกอายแล้วเว้ยมันซื้ออายแล้วเว้ย ขอลองใส่ซื้ออายวะ
โตเลย
โอ้ช่วยฮะช่วยฮะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาแลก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 เอาเลยบอ
เร็วหน้ากันทั้งนั้น
เอาเลยบอ
เออเนี่ยเต็มกันทั้งนั้น
เปิดเปิดยิงเปิดเลย
เอาเลยปล่อยอ่ะมึงเนาะ
เอาไปไปเอาเลยตุน
มาแล้ว
ได้ นี่
ไม่เอามาฆ่าเออมันจบเนี่ย
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
เหม่งใหม่ไหม
นิกกี้นิกกี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่น
นั่นแหละขายโป้อะ
เออ
หูแล้วฮะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ถ้าถ่ายตุน ได้ถ่ายถ่ายชิ้นอย่าง
หาฉลาดหาฉลาดเขาแหละ
เนี่ย
ถ่ายแม่ตาย
แล้วค้อนตันหามเหรอ
เออ ชิมาดู
ทางลง
ไปเอา
เหรอ
ทาง
ไอไปเอาไอไป
เชื่อ
ชิมาดูชิงามดินงามดินนี่หาเป้าเนี่ยเออ
เออ